สวัสดีครับทุกท่าน ผม ชุดแรกนี้มี ภารกิจที่ยากลำบาก คือการเสนอทางออกของวิกฤต ชุดที่สองค่อนข้างง่าย คือ รัฐธรรมนูญในฝัน ซึ่งเราก็มีสิทธิ์ที่จะฝันได้ แต่จะต้องทำให้ฝันเป็นจริง ขอสไลด์แรก ต่อไปครับ เอ๊ะมันควรจะเคลื่อนขึ้นไป แต่มัน ไม่เป็นไร เรารู้ดีว่ารัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้นะครับ การใช้ของมันเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อควบคุม ประชาชน ไม่ใช่เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน มีชีวิตที่ดี ต้องถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญ ของคอสอชอ ของทหาร ตำรวจ ราชการ และทุนผูกขาด นะครับ ก็คือกลุ่มคนที่ ปกครองประเทศ ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญในฝัน ต้องเป็นรัฐธรรมนูญ ของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อ ประชาชน สำหรับผมนั้น รัฐธรรมนูญในฝัน จะมีหลักการอยู่เพียงห้าข้อ เชิญครับ จะต้องให้หลักประกัน กับประชาชนทั้งประเทศ ในทั้งหมดห้าเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือหลักประกัน ว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ อย่างแท้จริง ในทุกมิติ ประการที่สองก็คือ หลักประกันของการอยู่ร่วมกัน อย่างสันติ ประการที่สามคือ หลักประกันด้าน สิทธิเสรีภาพ ในการ ในความคิดและการแสดงออก หลักที่สี่ ก็คือ หลักประกันด้านความเสมอภาค ของคนในประเทศ และหลักที่ห้าเป็นหลักประกันด้าน คุณภาพชีวิต ของประชาชน ผมจะยกตัวอย่างเท่านั้นใน ห้าข้อนี้ จึงขอเริ่มด้วย ข้อแรกครับสไลด์ต่อไป เป็นหลักประกัน ด้าน การเป็นเจ้าของประเทศนะครับขออนุญาต ที่จริงมันควรจะขึ้นทีละข้อ แต่ไม่เป็นไร นี่ขาสั่นแล้วเดี๋ยวขอที่นั่งหน่อย ขอไปด้วยนะครับเหตุขัดข้องนิดหน่อย ผมมองว่าต้องเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ทั้งในระดับประเทศ ระดับท้องถิ่นและชุมชน สมาชิกรัฐสภานายก รัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง นะครับต้องเป็นผู้ง่ายต้องเป็นสมาชิกรัฐสภา พรรคการเมือง จะต้องไม่มีการคุมว่าคุณจะจดทะเบียนได้หรือไม่ได้ นะครับ พรรคการเมือง ต้องจัดตั้งขึ้นมาได้ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมาก คนมารวมกันอยากตั้งพรรคการเมือง ไม่มีใครมายกได้ นะครับ ประเด็นเรื่อง การบริหารราชการส่วนภูมิภาคต้องยกเลิกหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบผู้ว่าราชการ นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านใช้ ระบบการปกครองท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งแต่ ชุมชนมีส่วนร่วมในการ จัดการเรื่องทรัพยากร ในพื้นที่ของตนนะฮะ หน่วยงานของตำรวจทหาร และราชการควรจะมีคณะกรรมการ ตรวจสอบที่เป็นทางการ ที่มีองค์ประกอบมาจากภาคประชาชนเป็นหลัก โรงเรียนโรงพยาบาลเป็นของชุมชน อันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ มาข้อถัดไปครับเชิญเปลี่ยนสไลด์ รับประกันด้าน การอยู่ร่วมกัน อย่าง สันตินะครับ ผมคิดว่า จะ จะเกิดขึ้นได้ เราต้องเป็นสังคมที่ปลอดอาวุธ คือไม่มีการถืออาวุธในหมู่ ประชาชนแม้แต่ทหารจะมีหรือไม่มีนั้น ก็ไม่แน่ใจ จำนวนทหารจะต้องลดลงอย่างมาก ถ้าเราไม่ลดทหารลง นะครับปัญหาจะมีอยู่ต่อไป ทหารควรจะ มีเพียงน้อยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใน โลกที่จะเกิดสงครามได้ง่ายๆเพียงพอเท่าที่จำเป็น ตำรวจต้องขึ้นต่อ องค์กรท้องถิ่น กฎหมายต้องรับรอง ความหลากหลาย ของคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นความหลาก หลากหลายทางเพศเพศสภาพภาษาวัฒนธรรม ต้องมี ในเรื่องของระบบยุติธรรม มีความสำคัญมาก แล้วผมขอเสนอว่า จะต้องมี ระบบลูกขุน คือจะต้องมีประชาชน ที่ร่วมในการตัดสินคดีต่างๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มี คนในคุก มากที่สุดในโลกถ้าเทียบกับ จำนวนประชากรประเทศหนึ่ง นะครับเรามี ใน ประชากรหกสิบล้าน เรามีคนอยู่ในคุก สามแสนกว่า คน ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนจน ส่วนใหญ่ ความผิดก็เล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องมีคุก นะ ถ้าจะมีเรือนจำจริงๆเรือนจำไม่ควรจะมีไว้เพื่อ ลงโทษ แต่ควรจะมีไว้ เพื่อเปิดโอกาสให้คนได้แก้ไข ที่เหลืออ่านเอาเองก็แล้วกันนะครับ แต่อันนี้คือองค์ประกอบของการสร้างสังคม ที่คนอยู่ร่วมกันได้ โดยสันตินะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อนี้ผมไม่ได้พูดอะไรมากนะครับทุกคนเข้าใจเรื่อง ความจำเป็นในเรื่องสิทธิ เสรีภาพในการคิด การแสดงออก สิ่งที่ทนาย อานนท์ พูดเมื่อวันก่อน ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยอย่างที่เราอยากจะเห็น นะครับก็จะเป็นคำพูดที่พูดได้ เป็นเรื่องที่ ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรและเป็นเรื่องที่สื่อมวลชนสามารถเผยแพร่ ได้นะครับ ต่อไปครับขอครับข้อถัดไป สไลด์ถัดไปครับ เรื่องหลักประกันในความ เสมอภาค เราต้องทำให้มีความเสมอภาค ภายใต้กฎหมาย สังคมเราต้องเป็นสังคมที่หลากหลาย แต่เสมอภาคกัน นะครับ โดยเฉพาะความเสมอภาคในทางเศรษฐกิจ ระหว่างภูมิภาคต่างๆระหว่างเมืองกับชนบท นะครับ ความเสมอภาคในการเข้าถึง สุขภาพการศึกษา นะครับ แล้วก็ ต้องมีการควบคุม ทุนผูกขาด นะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศเราขณะนี้ มีกลุ่มทุนผูกขาด เพียงไม่กี่กลุ่ม นะครับ ที่ คุมเศรษฐกิจของประเทศเรา อันนี้ต้องแก้ไข ขอ สไลด์สุดท้ายครับ รับประกัน ด้านคุณภาพชีวิตของประชาชน จะต้องใช้ ระบบ รัฐสวัสดิการในทุกด้านนะครับ รวมถึง เราควรจะใช้ ระบบที่กำลังทดลองใช้กันอยู่ในบางประเทศตอนนี้ ก็คือระบบรายได้พื้นฐาน ทั่วหน้าครับ คือ เราควรให้หลักประกันกับประชาชนว่า ทุกคน จะได้รายได้อย่างขั้นต่ำ ที่ พออยู่ได้อย่าง ไม่ยากลำบากเกินไปเพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเรา เราทำได้ครับ นี่คือความฝันของผมขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ